ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะครับ เป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ ก็ขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณจนเก็บเอาไปฝัน ใครคิดถึงคุณจนเก็บเอาไปฝัน หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้9ดาบ Nine of Swords เกิดอะไรขึ้นผิดหวังมาหรือเปล่า เอ้ย ราชินีถ้วย Queen of Cups ดีอยู่ดีอยู่9ดาบเมื่อกี้อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ ฝันเยอะ ฝันถึงคุณเลยแบบเนี้ย6ถ้วย Six of Cups โอเค เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands การงานชักนำพามาหรือเปล่า โอ้โห ราชินีดาบ Queen of Swords คุณมี2บุคลิกหรือเปล่าครับเนี่ย อาจจะที่ทำงานเป็นแบบหนึ่งที่บ้านเป็นแบบหนึ่ง10ดาบ Ten of Swords คุณเคยไปทำให้เขาเสียใจหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อย่าเพิ่งใจเสียไม่ต้องกลัว10ดาบ ไม่ต้องกลัว9ดาบนะครับ โอ้นี่ไง6เหรียญ Six of Pentacles ดีอยู่ดีอยู่ พลังงานยังถือว่าดี แล้วก็ โอ้ย4ไม้เท้า Four of Wands ลืมดาบพวกเมื่อกี้ไปได้เลยนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆในทางร้าย4ไม้เท้ามาการันตีขนาดนี้ความสุขความเจริญรออยู่7ดาบ Seven of Swords โอเค รู้ละ ต่างคนต่างเคยเจ็บมา แล้วก็มาเจอกันอะไรแบบนี้ อาจจะยังลืมอดีตไม่ได้ 100% แต่ทุกอย่างกาลเวลาจะเยียวยาให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ชัดเจน The Magician โอเค คุณกับเขาเจอกันนี่มันมวยถูกคู่เรียกว่าเป็นคู่สมพงษ์เลยนะอะเดี๋ยวมาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยนะ เปิดมาเจอ9ดาบ10ดาบคุณไม่ต้องกลัวนะครับ9ดาบ10ดาบจากบริบทนี้ที่ผมเห็นผมตีความว่าเป็น เรื่องของการเจ็บปวดผิดหวังในอดีตไม่ว่าจะของคุณหรือเขาก็แล้วแต่เป็นไปได้ว่าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาหรือทั้งคู่ทั้งสองคนนะครับคนใน topic ในหัวข้อวันนี้ คนที่คิดถึงคุณมากจนเก็บเอาคุณไปฝันนะเขาอาจจะเคยผิดหวังมาเจ็บช้ำมาแม้แต่ตัวคุณเองก็ด้วยกันเถอะมีโอกาสที่จะอกหักผิดหวังมาดังกล่าวหรือแม้แต่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้เคยหย่าร้างก็ได้ไม่ว่าคุณหรือเขาหรือทั้งสองฝ่ายก็เป็นไปได้นะครับกรณีนี้คือตัวแทนของ9ดาบ10ดาบแล้วก็แน่นอนว่า ช่วงเวลานี้โชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อทั้งหลายไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆเคารพสิ่งใดๆอยู่หรือแม้แต่คุณที่เป็นสายมูชอบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้เจอคนที่ดีเจอสิ่งที่ดีมากขึ้นในชีวิตเรียกว่าชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับอะไรที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ก็จะเป็นไปได้นี่ Magician การันตีเลยใบนี้มาอะไรที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้นะครับ โชคดีของคุณจะมาจากแวดวงคนทำงานการงานของคุณการสื่อสารก็โดดเด่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ทำงานด้านการสื่อสารการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยๆพบปะผู้คนเยอะๆแบบนี้ยิ่งเด่นแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณทำงานแบบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านเป็นฟรีแลนซ์ ทำงานที่โฮมออฟฟิศหรือว่าทำงานที่แม้แต่ทำงานที่บ้านไม่ยุ่งกับใครแบบนี้ก็มีโอกาสโชคดีได้เพราะว่ายังไงก็แล้วแต่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องพบปะผู้คนถูกไหมครับต่อให้คุณบอกว่าคุณทำงานที่บ้านคนเดียวไม่ได้ยุ่งใครแต่คุณก็ต้องออกไปพบโลกภายนอกบ้างอยู่ดีมีพบปะลูกค้าหรือติดต่อซื้อขายหรือแม้แต่ออกไปทำธุรกรรมใดๆมีโอกาสพบปะผู้คนอย่างแน่นอนที่แน่ๆคนที่มีความสำคัญเป็นกุญแจสำคัญในชีวิตคุณก็คือคนกันเองคนแถวบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานลูกค้าคู่ค้าใครก็แล้วแต่แม้แต่คนที่เรียกว่าอาจจะติดตามคุณอาจจะไม่ได้รู้จักกันโดยตรงไม่ใช่เพื่อนกันโดยตรงแต่อาจจะเป็นแฟนคลับของคุณผู้ติดตามของคุณนะครับอย่าลืมว่าสมัยนี้เรามีสื่อโซเชียลมีสื่อในมือบางทีคนไม่รู้จักกันแต่เขาอาจจะติดตามคุณอยู่ด้วยความที่คุณเป็นคนน่าสนใจก็เป็นไปได้นะครับสิ่งที่คุณทำอยู่มีความน่าสนใจเข้าตากรรมการหลายท่าน ใครบ้างนะผู้ชมทางบ้านติดตามคุณอยู่แบบนี้เป็นไปได้ว่าคุณมีผู้ติดตาม บางท่านอาจจะทำงานออกสื่อโดยตรงเช่นทำวิดีโอทำภาพถ่ายทำอะไรแบบนี้หรือแม้แต่ค้าขายออนไลน์ก็เป็นไปได้เลยช่วงเวลานี้ตามดวงชะตาคุณควรจะเป็นดวงขาขึ้นนะครับดวงขาขึ้นไม่ใช่เอาขาไก่หน้าผากนะที่เขาแซวกันนะไม่ใช่นะดวงขาขึ้นคือเป็นช่วงดวงดีแล้วไอ้ความเจ็บช้ำเจ็บปวดที่ผ่านมาก็เป็นอดีตก็ปล่อยไปให้เป็นบทเรียนไปหรือจะใช้เป็น เรียกว่าเป็นตัวอย่างของชีวิตว่าเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำซากแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยมันเหมาะกับการที่จะทำบุญอย่างมากเลยถ้าคุณมีโอกาสคุณสามารถทำบุญได้ตามกำลังนะครับใบนี้ออกมาตีความได้ว่าเป็นได้ทั้งผู้ให้และผู้รับถ้าคุณอยากทำบุญคุณสามารถทำได้และถ้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสได้รับเช่นกันนะบางคนกู้ธนาคารกู้บ้านกู้รถอะไรไว้ก็แล้วแต่มีโอกาสได้ตามใจหวังสิ่งใดๆที่เคยผิดหวังในอดีตละทิ้งปล่อยวางให้หมดไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะเก็บจำฝังใจไว้นะช่วงเวลานี้คุณดูโดดเด่นดูเป็นที่น่าสนใจสำหรับบุคคลทั่วไปดังกล่าวเลยมีโอกาสที่คุณจะได้เพื่อนเพิ่มมีโอกาสที่คุณจะได้สังคมใหม่ๆจากการใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์แม้แต่การออกไปพบปะผู้คนจริงๆก็แล้วแต่เอาแล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับท่านที่ถนัดออกงานสังคมไปนู่นมานี่พบปะผู้คนแล้วรู้สึกไม่อึดอัดใจไม่ลำบากใจก็ไปพบปะผู้คนแต่บางท่านอาจจะมีบุคลิกแบบเก็บเนื้อเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่เงียบๆที่บ้านอะไรแบบนี้คุณก็สามารถอยู่ที่บ้านอยู่ตามลำพังแต่ใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์แบบนี้ได้นะครับคุณจะมีสังคมใหม่ที่ดีเจอคนดีๆเข้ามามากมาย ระหว่างนี้ที่คุณกำลังปั้นชื่อเสียงสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวตนไม่ว่าจะในโลกออนไลน์หรือโลกจริงๆก็แล้วแต่นะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่คิดถึงคุณจนเก็บเอาไปฝันชัดๆเลยว่าเป็นคนในสังคมเดียวกับคุณนั่นแหละแล้วที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ว่ามีคนติดตามคุณอยู่มีคนสนใจคุณอยู่หนึ่งในนั้นเป็นคนที่ชื่นชอบคุณมากปลื้มคุณมากปลื้มระดับที่ว่า เขามองคุณเหมือนเป็นเซเลบในสายตาเขาเลยนะนี่ไม่ได้เวอร์นะครับนี่พูดตามหน้าไพ่สี่ไม้เท้ามาขนาดนี้ก็ไม่รู้จะต้องพูดอะไรกันมากมายเขาปลื้มคุณมากในสายตาเขาคุณคือคนสำคัญ ต่อให้ไม่ได้รู้จักสนิทสนมอะไรกันมากมายแต่คนคนนี้มีความรู้สึกชอบคุณถูกใจคุณอยากมาใกล้ชิดอยากมารู้จักคุณอยากมาสนิทกับคุณเท่าที่จะเป็นไปได้เขากำลังพยายามหาทางมาใกล้ชิดคุณอยู่นะและถ้าเขาทำสำเร็จมาใกล้ชิดคุณได้สำเร็จสี่ไม้เท้านี่บ่งบอกด้วยว่าคนคนนี้ดวงสมพงษ์กับคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาเรียกว่าใกล้ชิดสนิทสนมคุณได้เพียงแต่ว่าบุคลิกภาพของคุณอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นว่าอาจจะมี2บุคลิกหรือเปล่าอย่างเช่นอยู่ที่ทำงานเป็นลักษณะหนึ่งอาจจะดูเข้มงวดหน่อยแต่พออยู่ที่บ้านหรืออยู่กับคนสนิทอยู่กับเพื่อนๆคุณก็จะสนุกสนานเฮฮาแบบนี้ซึ่งเขาอาจจะเห็นตัวตนคุณแค่ด้านดุๆแบบนี้ประมาณนี้ทำให้เขายังมีความยำเกรงอยู่ยังไม่กล้าเข้าหาคุณสักทีเดียวช่วงนี้นะครับเป็นไปได้แต่เมื่อไหร่ถ้าเขาได้เห็นตัวตนของคุณด้านสนุกสนานเขาจะมีกำลังใจมากขึ้นและชอบคุณมากยิ่งขึ้นไปอีกสี่ไม้เท้าการันตีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นมั่นคงมาขนาดนี้นะจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆมาแล้วณวันนี้คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้รู้จักกันมากมายอาจจะยังไม่ได้สนิทกันแต่มีแนวโน้มมีหัวเชื้อที่ดีมีจุดเริ่มต้นที่ดีของการได้มิตรภาพใหม่ๆและมีแนวโน้มจะสนิทสนมกันยาวๆใบนี้นะครับใบนี้จริงๆถ้าเกิดคบหากันถึงขั้นเป็นแฟนนะแต่งงานได้เลยนะสี่ไม้เท้าเนี่ยแต่งงานได้เลยแต่จะยังไม่ทายไกลขนาดนั้นเพราะเรื่องแต่งงานอาจจะยังดูไกลเกินไปสักหน่อยณเวลานี้ให้มองว่าคุณจะได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีได้คนสนิทเพิ่มแบบนี้มากกว่าซึ่งจะมาส่งเสริมกันทำให้ชีวิตมีความก้าวหน้าและอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วว่าบางสิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้อาจจะเป็นไปได้จากการอธิษฐานของคุณเองจากความเชื่อของคุณเองหรือแม้แต่การเข้ามาของคนคนนี้ที่เขาจะมา support คุณก็ได้เช่นกันนะครับไม่ธรรมดา ดวงวันนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไพ่ดาบที่ออกมาเราอาจจะนับเป็นไพ่เสียก็ได้แต่ก็ขอให้ตีความไปในทางที่เรื่องไม่ค่อยดีเรื่องที่ไม่ถูกใจที่ผ่านไปแล้วเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วแบบนี้นะครับให้อยู่กับปัจจุบันนะครับปล่อยวางสิ่งที่ไม่ถูกใจให้หมดดวงคุณกำลังดีดวงขาขึ้นย้ำเลยว่าสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้จะทยอยเป็นจริงเอ้าคอยมาดูกันนะประมาณนี้เลยดวงดีแล้วรับไว้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบวันนี้นะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใดๆหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบ โอ้โหสี่ดาบ Four of Swords คุณไม่ต้องกลัวสี่ดาบสี่ดาบใบนี้ออกมายืนยันคำทำนายวันนี้ว่ามากันค่อนข้างถูกทางสี่ดาบจะเตือนนิดหนึ่งนะขออนุญาตเตือนนิดหนึ่งตรงๆตามหน้าไพ่ว่าอยากให้คุณพักผ่อนบ้างช่วงนี้คุณอาจจะตรากตรำอาหักโหมการทำงานหรือใช้ชีวิตค่อนข้างหนักหน่วงไปสักหน่อยพักผ่อนน้อยอะไรแบบนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณหาเวลาพักผ่อนบ้าง relax บ้างแบบนี้แล้วชีวิตจะได้สมดุล balance ที่ดีขึ้นนะครับ ด้านอื่นๆของคุณดีแทบทุกเรื่องแล้วตอนนี้บริหารจัดการเวลาดีๆหาโอกาสพักผ่อนมากๆใบนี้มาเน้นย้ำว่าพักผ่อนเยอะๆนะครับรักษาสุขภาพนะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับดวงดีแล้วรับไว้นะครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ